สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ก็พบกันอีกครั้งนะครับสำหรับคณิตศาสตร์นะครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งนะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะขึ้นเรื่องใหม่นะครับ เรื่องจำนวนตรรกยะเนาะ อ่าจำนวนตรรกยะเป็นยังไงรอติดตามดูในคลิปนะครับอ่าควรรู้ก่อนเรียนนะครับ อะไรบ้างที่เราควรจะรู้ก่อนเราเรียนเรื่องนี้ เพราะว่าเศษส่วนที่เท่ากันเนี่ย เป็นการแสดงจำนวนเศษส่วนที่มันเท่าเท่ากันนะครับ โดยอาจจะไม่ใช่ตัวเลขเดียวกันก็ได้ แต่มาแต่ว่ามันมีค่าเท่ากันนะครับ เขาบอกว่าการที่จะทำให้มันเท่ากันได้เนี่ยครับ คือการเอาจำนวนจำนวนเดียวกันมาคูณทั้งตัวเศษและก็ตัวส่วน เช่นตามนี้นะครับ อันแรกเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ห้าช่องเห็นไหมครับนักเรียนดูรูปนี้นะ
Okay.
มีทั้งหมดอยู่ห้าช่อง ส่วนที่แรงเงามีหนึ่งช่องสองช่องสามช่อง ส่วนที่แรงเงามีสี่ช่องจากทั้งหมดห้าช่อง เราเรียกมันว่า สี่ส่วนห้านะครับ ทีนี้ต่อไป รูปที่สอง อ่ะมีอยู่ทั้งหมดกี่ช่องครับ มีอยู่ทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มีทั้งหมดสิบช่องนะครับ สิบช่องเขาแรงเงาไปทั้งหมดแปดช่องถูกไหมมันว่างอยู่สองช่องจากสิบช่องแรงเงาไปแปดช่อง อันสุดท้ายอันที่สามนะครับอันที่สาม มีทั้งหมดอยู่อ่ากูขออันนี้นับแบบโกงเลยแล้วกัน แถวบนเนี่ย มีห้า แถวนี้มีสามนะครับรวมทั้งหมดมันจะมีสิบห้าช่องเนาะมันจะมีทั้งหมดสิบห้าช่อง เขาบอกว่า เศษส่วนเนี่ยอันนี้ อันนี้ อันนี้ เท่ากัน นักเรียนดูดีๆเท่ากันนะครับ สี่ส่วนห้า แปดส่วนสิบแล้วก็สิบสองส่วนห้า มีค่าเท่ากันถ้าเราดูตามส่วนที่แรงเงานักเรียนเห็นไหมดูตามส่วนที่แรงเงา อันแรก มีห้าช่องแรงเงาไปสี่ช่อง ก็ได้สี่ส่วน มีห้าช่องแรงเงาไปสี่ช่องได้สี่ส่วนห้าอันที่สองมีสิบช่องแรงเงาไปแปดช่อง ได้แปดส่วนสิบอันที่สามมีสิบห้าช่องแรงเงาไปสิบสองช่องได้สิบสองส่วน เขาบอกว่าสามตัวนี้มีค่าเท่ากัน ถ้าเราดูจากรูปเห็นไหมครับมันก็เหมือนเท่ากันเลยครับแค่ช่องมันแบ่งเล็กกว่าใหญ่กว่าเฉยๆถูกไหม ทีนี้การที่เราจะทำให้มันเท่ากันโดยที่มีจำนวนจำนวนเดียวเนี่ย เขาบอกว่าให้เอาทั้ง ตัวเศษกับตัวส่วนเนี่ยไปคูณจำนวนจำนวนเดียวกันเช่นอ่าพูดอย่างนี้อาจจะงงครับยกตัวอย่าง ให้มาสี่ส่วนห้าถูกไหมครับ เอาไปคูณตัวเลขตัวเดียวกันทั้งเศษทั้งส่วนครับ คูณสอง คูณสองครับจริงๆคูณเลขอะไรก็ได้นะครับแต่นี่คุณคูณสอง
Okay.
สี่คูณสองเป็นแปด ห้าคูณสองเป็นสิบ นะครับ ก็ได้แปดส่วนสิบไหมเท่ากันเลย มาจากสี่ส่วนห้าคูณสองคูณสองไหม ต่อไปถ้าไม่คูณสองล่ะครูบอกว่าคูณเลขอะไรก็ได้นี่ งั้นคูณสาม อย่างนี้นะครับ สี่คูณสามได้ สอง ห้าคูณสามเป็น นะครับสิบสองส่วนสิบห้าก็เท่ากับ สองส่วนสิบห้า นะครับการที่จะทำให้เศษส่วนแต่ละตัวมันเท่ากันเนี่ยคือการเอาตัวเลขไปคูณทั้งเศษทั้งส่วน ที่เป็นตัวเลขตัวเดียวกันนะตัวอะไรก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นสอง สาม สี่นักเรียนคูณร้อยคูณพันคูณหมื่นคูณแสนคูณล้านก็ได้ อาจจะเท่ายังเท่ากันอยู่ครับ อ่าอันนี้ประมาณนี้นะครับเขายกตัวอย่างให้ดูแค่สามอันก็คือสี่ส่วนห้า แปดส่วนสิบแล้วก็สิบสองส่วนสิบห้า ทีนี้เรามาดูรูปด้านล่าง อ่า รูปแรกนะครับรูปแรกคือรูปนี้ อ่าดูรูปนี้ก่อนนะครับ มีทั้งหมดอยู่อ่า หนึ่งสองสาม ห้าหก หก แถวหก แนวตั้งสี่ หก สี่ ยี่สิบสี่มีทั้งหมดยี่สิบสี่ช่อง มีทั้งหมดนะครับเนี่ยยี่สิบสี่ช่องเขาแรงเงาไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองแรงเงาไปทั้งหมดสิบสองช่อง สิบสองส่วนยี่สิบสี่ก็คือแรงเงาสิบสองช่องจากทั้งหมด ยี่สิบสี่ช่องนะครับ การที่จะทำให้มันเท่ากันทีนี้เมื่อกี้ใช้วิธีการคูณ รอบนี้เขาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วใช้วิธีการหาร แต่เวลาหารก็ต้องหารตัวเดียวกันนะครับ สิบสองส่วน ยี่สิบสี่ มันเป็นเราสังเกตนะครับมันเป็นเลขคู่ทั้งข้างบนข้างล่างถูกไหมเป็นเลขคู่ทั้งบนข้างล่างเอาสองหารมันลงตัวแน่นอนเอาสองหารมันลงตัวแน่นอนนะลองดูสิ สองหารนะครับ สองหารสิบสองเท่าไหร่ครับเอาสองหาร สอง หก สิบสอง ได้หก สองสิบสองเป็นยี่สิบสี่ อ่าเราก็จะได้หกส่วนสิบสอง เห็นไหมครับ เท่ากันเลย สิบสองส่วนยี่สิบสี่เนี่ยเท่ากับหกส่วนสิบสอง หกส่วนสิบสองอีกทีนี้ เอาเลขอะไรหารได้ เอาเลข สองนะครับก็เหมือนเดิมมันเป็นเลขคู่ทั้งข้างบนข้างล่าง สอง สามเป็นหก สอง หก สิบสองได้สามส่วนหกครับนี่ ก็ได้สามส่วนหก เศษส่วนที่จะมีค่าเท่ากันก็คือต้องหารตัวเดียวกันหรือต้องคูณตัวเดียวกัน นักเรียน เพิ่งงงนะ ค่อยๆดูนะครับการที่จะทำให้เศษส่วนมันเท่ากันถ้ามันเป็นจำนวนที่น้อยๆเช่น หนึ่งส่วนสามผู้อยากได้จำนวนที่เท่ากันกับหนึ่งส่วนสามเนี่ยอีกสามจำนวนก็ คูณอะไรก็ได้ที่เป็นจำนวนจำนวนเดียวกัน เริ่มต้นง่ายที่สุดก็คือคูณสองไม่คูณหนึ่งไม่ต้องคูณครับคูณหนึ่งมันจะได้เท่าเดิม เราคูณสอง สองทั้งข้างบน สองหนึ่งเป็นสอง สามสองเป็น หนึ่งส่วนสามก็เท่ากับ สองส่วนหก ง่ายๆเลย เราตัวเลขตัวเดียวกันนะครับคูณทั้งข้างบนข้างล่างหรือคูณทั้งเศษทั้งส่วน จำนวนต่อไปถ้าอยากได้อีกสักตัวหนึ่งก็เหมือนเดิมครับตั้งหนึ่งส่วนสามอ่ะรอบนี้คูณสามนะครับ รอบนี้คูณสาม คูณสามทั้งข้างบนข้างล่างนะครับ เมื่อกี้เพราะว่าเมื่อกี้ครูคูณสองมาแล้วไง สามหนึ่งเป็นสามสามสามเป็นเก้านะครับได้สามส่วนเก้าอันนี้ก็เท่ากับหนึ่งส่วนสามเหมือนกัน ที่ทำประมาณนี้ โอเคหน้านี้ผ่านเนาะอ่าทีนี้เขาน่าจะทบทวนเรื่องเศษส่วนนะครับเศษส่วนมีอยู่ทั้งหมด อ่าสามประเภทนะครับตามที่เขาจำแนกมาอันแรกคือเศษส่วนแท้ คำว่าเศษส่วนแท้เนี่ย คือตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนนะครับคำว่าเศษส่วนแท้เนี่ยตัวเศษ มันน้อยกว่าตัวส่วนหรือว่าข้างบน มันมีค่าน้อยกว่าด้านล่างเช่นอะไรครับเช่น หนึ่งส่วนสองเนี่ยที่กำหนดมาให้เห็นไหมหนึ่ง ข้างบนน้อยกว่าข้างล่างหนึ่งกับสอง หนึ่งมันน้อยกว่าสองเรียกว่าเศษส่วนแท้ อ่าแค่นี้เองนะครับ ตัวอย่างที่สองก็คือสามส่วนสี่เห็นไหมครับตัวข้างบนน้อยกว่าข้างล่าง ตัวต่อไปสี่ส่วนห้าเห็นไหมตัวต่อไปแปดส่วนสิบสองนะครับ ที่ครูอธิบายคือตรง นะ ก็คือตัวเศษมันน้อยกว่าตัวส่วนนั่นแหละครับเรียกว่าเศษส่วนแท้ ต่อไปเศษเกินนะครับเศษเกินนะครับคือ ตัวเศษมากกว่าหรือเท่ากับกับตัวส่วน มากกว่าหรือเท่ากับกับตัวส่วนครับมากกว่าคือยังไง สามส่วนสองเห็นไหมครับ สามส่วนสองเห็นไหมมากกว่าหรือเท่ากับตัวส่วนมากกว่านะอันนี้สามเศษมันมากกว่าส่วนเนี่ย มันสามมันมากกว่าสอง อ่าต่อไปเจ็ดส่วนเจ็ดเนี่ยเขาบอกมากกว่าหรือเท่ากับไงเจ็ดส่วนเจ็ดก็ข้างบนเจ็ดข้างล่างเจ็ด หรืออันสุดท้ายก็คือห้าส่วนสี่ ห้าส่วนสี่ก็ข้างบนมากกว่าข้างล่าง อันนี้เรียกว่าเศษเกินนะ ต่อไปจำนวนคละ จำนวนคละก็สังเกตได้ง่ายนะครับมันจะมันจะเขียนอยู่ในรูปของตัวเลขสามตัว เช่นตัวอย่างที่เขายกมาให้คือจำนวนห้าเศษหนึ่งส่วน สองเนาะ ประมาณนี้นะครับอันนี้เรียกว่าจำนวนคละอ่า นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับตรงในกรอบสี่เหลี่ยมสีเขียวตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่า A ส่วน B เนี่ยมันคือเศษส่วนเนาะ ถ้าตัวข้างบนนะครับตัวข้างบนเรียกว่าตัวเศษเนี่ยเหมือนหนึ่งส่วนสองเนี่ยตรงเนี้ยเรียกว่าเศษ ตรงนี้เรียกว่า ส่วนแค่นั้นเองนะครับ เรียกว่าเศษส่วนนี่แหละที่มาของคำว่าเศษ ข้างบนเรียกว่าเศษข้างล่างเรียกว่าส่วนอ่าทีนี้ต่อไปเป็นจำนวนตรงข้ามของเศษส่วนนะครับมันก็จะคล้ายๆกับจำนวนตรงข้ามของจำนวนเต็มนั่นแหละครับเช่นถ้าเราจำได้เนาะอันนี้ทบทวนความรู้นะครับ จำนวนตรงข้ามของหนึ่งคือ ลบหนึ่งจำได้ไหมจำนวนตรงข้ามของสองก็คือลบสอง เศษส่วนก็เหมือนกันนะครับ จำนวนตรงข้ามของ อ่าหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสองอยู่ตรงจำนวนตรงข้ามของหนึ่งส่วนสองก็คือ ก็คือลบหนึ่ง ถ้าดูจากในตัวอย่างจำนวนตรงข้ามของหนึ่งส่วนสามเห็นไหมครับก็คือลบหนึ่งส่วนสามจำนวนตรงข้ามของจำนวนหนึ่งเศษสองส่วนสามก็คือ ลบ หนึ่งเศษสองส่วนสาม อ่าประมาณนี้ครับ เพราะว่าเขาบอกว่ามันอยู่ห่างเป็นระยะทางเท่ากันก็คือจำนวนบวกจะตรงข้ามกับจำนวนลบที่ค่าเท่ากันอย่างนี้ดีกว่าอ๋อ อันนี้ผ่านไปนะครับนักเรียนเคยเจอแล้วแหละ ว่านักเรียนเคยเจอแล้วแหละมันอยู่ในเนื้อหาของป หก นะครับเพราะครูสอนเองครูจำได้ ถ้าต่อไปนะครับเป็นการเปรียบเทียบเศษส่วน การเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับก็คือ ถ้าเราอยากรู้ว่าเศษส่วนตัวไหนมีค่ามากกว่าหรือน้อยกว่าเนี่ย วิธีทำก็คือต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันนะครับต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันคำว่าเปรียบเทียบเนี่ยต้องมีจำนวนกี่จำนวนครับ อย่างน้อย จำนวนถ้ามีจำนวนเดียวเปรียบเทียบได้ไหมหนึ่งส่วนสองมากกว่าหรือน้อยกว่า เปรียบเทียบได้ไหม ไม่รู้จะเปรียบเทียบกับอะไรอ่ะครูยกตัวอย่างมาตัวเดียวหนึ่งส่วนสองตัวเดียวมันเปรียบเทียบกับอะไรอะครับ ต้องมีตัวเปรียบเทียบได้ก็คืออย่างน้อยต้องมีสองจำนวนนะครับถึงจะถึงจะเปรียบเทียบกันได้นะครับ สำหรับการเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อนครับเราถึงจะรู้ว่าอันไหนมีค่ามากกว่ากันเนาะต้องทำให้ตัวส่วนมันเท่ากันก่อนนะครับ อันนี้ก็น่าจะพูดประมาณนี้ อ่ะเรามาดูโจทย์แบบฝึกหัดของวันนี้นะครับตัวอย่างที่เขาให้มาเขาบอกว่า เดี๋ยวคำตอบไปก่อน นักเรียนแอบ ตัวอย่างที่เขาให้มาตัวอย่างที่เขาให้มานะครับเขาบอกว่าจงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้มาอย่างละสามจำนวน ความว่าไงหมายความว่า โจทย์เขากำหนดมาให้หนึ่งตัว แล้วให้นักเรียนหาจำนวนที่มันเท่ากันกับ เขากำหนดให้เนี่ยอีกสามจำนวนว่างั้นเถอะ จำนวนแรกที่เขากำหนดให้มาคือลบ ห้าส่วน นักเรียนต้องหาตัวที่เท่ากันกับลบห้าส่วนหกเนี่ยมาสามตัว เมื่อกี้เราพูดมาตอนต้นแล้วนะครับวิธีการจะหาตัวที่มันเท่ากันก็คือเอาจำนวนเต็มนะครับ หรือจะเอาทศนิยมก็ได้แต่คงไม่มีใครเอาทศนิยมคูณเนาะมันคูณยาก ให้เราเอาจำนวนเต็มนะครับตัวเดียวกันตัวเลขตัวเดียวกันนะครับคูณทั้งเศษและก็ส่วนนะครับ ง่ายที่สุดก็คือเอาเลขอะไรคูณ เลขหนึ่ง ไม่ใช่นะครับเลขสองนะครับเอาเลขสองคูณง่ายที่สุด เอาสองคูณข้างล่างข้างบน อ่าเราก็คูณเลย ห้าคูณสองเป็น สิบ หกคูณสองเป็นสิบสองอย่าลืมเครื่องหมายลบนะครับมีลบด้วยนะ ก็จะเป็นลบสิบส่วนสิบสองจำนวนแรกของคุณได้แล้ว ง่ายมาก เวลาเราคูณอ่ะ ถ้าเลขง่ายที่สุดนะครูชอบคูณเลขน้อยๆแต่ว่าง่ายครูกับง่ายเธออาจจะไม่เหมือนกันเธออาจจะถนัด แม่สิบสองอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้นะครับแต่ครูชอบ ถ้าเป็นครูครูจะไล่จากแม่สองแม่สามแม่สี่แม่ห้าถ้าเขาห้าจำนวนก็ไล่ถึงแม่หกอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าอ่ะโจทย์ ข้อนี้ครับตัวอย่างที่เขาเฉลยมา เห็นไหม เข้าสองคูณเข้าสามคูณเข้าสี่คูณอ่ะครูจะไม่ทำเหมือนเขาแล้วกันครูจะเอาตัวอื่นคูณนะครับครูจะเอาห้าคูณ ลบห้าส่วนหกเราตั้งเหมือนเดิมนะครับเอาห้าคูณก็คือคูณทั้งเศษคูณทั้งส่วนเพื่อให้มันมีค่าเท่าเดิมนะ ห้าห้า นะครับลบห้าคูณห้าได้ หกห้า อันนี้ก็เท่ากันนะครับ ต่อไปอ่ะครูจะคูณอีกสักตัวหนึ่งแล้ว ตัวหนึ่งก็ ลบห้าส่วน ลบห้าส่วนหก ที่คูณห้าไปเนาะ ทั้งเศษทั้งส่วนนะครับ หกห้าสามสิบอ่าลบคูณบวกเป็นลบ สามสิบนะหกหกสามสิบหกนะครับ เสร็จแล้วนะครับ โจทย์เขาให้หาแค่นี้แหละเขาบอกว่าจงหาเศษส่วนที่เท่ากับเศษส่วนที่กำหนดให้มาอีกสามจำนวนนี่ไง กูได้แล้ว อันนี้คือจำนวนที่หนึ่ง จำนวนที่สอง ที่ ประมาณนี้ ที่ทำก็เอาอ่าค่าตัวเลขตัวเดียวกันนะครับคูณทั้งเศษทั้งส่วนอันนี้ตัวอย่างแรกผ่านไปนะครับต่อไปนะครับข้อสองข้อสองนะครับข้อสองคือข้อนี้ เขาบอกว่าให้หา อีกสามจำนวนเหมือนกันครับ ที่ทำนะครับเราก็ เห็นแล้วว่าอันนี้มันเป็นจำนวนคละนะครับมันอาจจะทำแตกต่างจากเศษส่วนนิดหน่อยนะครับ ที่ทำก็คือให้เราแยกออกมาจาก ลบหนึ่ง บวกอยู่กับเศษส่วน สองส่วนสาม แบบนี้นะให้เราแยกออกมานะครับแล้วก็ตรงเศษส่วนเนี่ยเราก็ทำเหมือนตอนที่เป็นเศษส่วน ก็คือ เหมือนเดิมนะครับเอาตัวเลขมาคูณทั้งเศษทั้งส่วนแต่ตัวเลขตัวนั้นที่เอามาคูณต้องเป็นตัว ได้อะไร ได้ลบหนึ่งไม่ได้คูณอะไรเนาะ ใส่วงเล็บ ก็ไม่การไม่ สองคูณสองเป็น สี่สามคูณสองเป็น เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ก็ได้ลบหนึ่ง จำนวนลบหนึ่งเศษ ครับ เขาบอกว่าเอาสามจำนวนแสดงว่าเราต้องทำอีกสอง ต่อไปก็เหมือนเดิมนะครับ แยกออกมา บวกกับ อ่า เมื่อกี้คูณสองแล้วต่อไปก็คูณ คูณ จริงๆนักเรียนเอาเลขอะไรมาคูณก็ได้นะครับแต่ว่า คุณครู อาจถนัดจากแม่น้อยๆจะได้คิดเลขง่ายเนาะ ลบหนึ่งบวกเนี่ยไม่ได้ทำอะไรนะครับทำในวงเล็บก่อน สามคูณสองเป็น สามคูณสามเป็น เสร็จแล้วครับก็ได้ ลบ หนึ่ง เศษหก ครับเห็นไหมสองจำนวนแล้วอันนี้จำนวนที่หนึ่งนะครับอันนี้จำนวนที่หนึ่งอันนี้จำนวนที่ สองนะครับ จำนวนสุดท้ายก็เหมือนเดิมนะครับจำนวนหนึ่งอันนี้คือโจทย์นะครับ เศษสองส่วนสามแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะครับแยกออกมา ลบหนึ่งบวก สองส่วนสามเมื่อกี้คูณสองคูณสามต่อไปคูณ โจทย์อันนี้มาคูณสี่แล้วคูณห้าแล้วกัน ลบหนึ่งบวก สองคูณห้าเป็นสิบห้าคูณสามเป็น เสร็จแล้วครับได้จำนวนลบหนึ่ง ครับสามจำนวนครบแล้วตามที่โจทย์เขา อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครูทำให้ดูนะครับแล้วก็ มาเขียนตอบแบบนี้เลยนะ ตอบ จำนวนลบหนึ่งเศษสองส่วนสามเท่ากับ เท่ากับจำนวนลบหนึ่งเศษสี่ส่วนหกเท่ากับจำนวนลบหนึ่งเศษหกส่วนเก้าแล้วก็เท่ากับจำนวนลบหนึ่งเศษแปดส่วนสิบสอง อันนี้ประมาณนี้นะครับวิธีการเขียนตอบเนาะ อ่า นี่ก็นักเรียนคนไหน งงนะครับก็ย้อนกลับไปดูใหม่ ช้าๆไม่น่าจะยากเกินความสามารถของเรา
Okay.
เนาะ อ่าสำหรับแบบฝึกหัดของเราวันนี้นะครับก็ มีสองข้อเนาะเมื่อกี้คุณครูทำข้อนักเรียนก็ต้องทำสองโจทย์คล้ายๆกันกับตัวอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นี้นะครับ ให้นักเรียนทำนะครับแบบฝึกหัดข้อหนึ่งกับข้อสอง ข้อหนึ่งกับ ใส่สมุดส่งเหมือนเดิมนะครับ ก็ใครไม่เข้าใจก็ทักมานะครับวันนี้คุณครูอาจจะพูดเร็วนะอาจจะ ก็ ย้อนกลับไปดูนะครับก็หรือว่าเปิดสปีดสัก ศูนย์จุดเจ็ดห้า ก็ได้ถ้ารู้สึกว่าครูพูดเร็วถ้าใครคิดว่าครูพูดช้าก็คูณ หนึ่งจุดห้า โอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็น่าจะมีประมาณแค่นี้นะครับไม่อยากให้มันเยอะเกินไปเพราะว่า ครูไม่ได้อยู่ให้เรียนถามเนาะมันก็จะ ถ้าเราไม่เข้าใจ ก็ตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย